ครับผมอาจารย์ทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ พอกันตอนแรกๆนะครับผมอาจารย์ทุกท่าน อ่าก็สวัสดีคุณพ่อเพื่อนๆน้องนุ่งครับ ที่ต่อนกเขาสายพเนียดครับผม เอาวันนี้ผมที่เปรียบเทียบระหว่าง พเนียด อกธรรมชาติ กับอก ขึ้นรูปครับอกอกแต่งเอาละครับอกไม่ อ่า ไม่ประดูครับ ไม่ซักไม่ยังอย่างนี้นะครับ ผมเอ่นว่าผมเรียกว่าอกขึ้นรูปครับอกขึ้นรูป รูป อาจารย์ ลักษณะ อกธรรมชาติที่ว่าเขาก็ธรรมชาติได้ดี อก ขึ้นรูปอกแต่งเนี่ยแหละครับ ครับ อกนี่ อ่า ถ้า ถ้า อ่าถ้า มันมีสองแนวนะอาจารย์เอา เกี่ยวกับอกพเนียดครับ สาเหตุที่ว่าผม พ่นดำด้าน กับ บ่ค่อยหรือบ่พ่นแลกเกอร์ครับ แลกเกอร์เคลือบเงานะครับแลกเกอร์เคลือบเงานี่มันสิเฮ็ดให้เนื้อไม้ เนื้อไม้นี่แหละครับนี่ เนื้อไม้อ่า อกของพเนียดนี่ครับนี่ มันว้าวไหมครับเงาเหรอครับอาจารย์ เงา อ่า เป็นสาเหตุหนึ่งแหละครับที่ให้นกเขาที่เข้าไปต่อนี่ อ่า ตื่นครับตื่นกลัวอะไรครับตื่นมีส่วนครับเพราะว่าประสบการณ์จริงเลยแหละ ตื่น ผมไปใส่ อ่าตอนนี้ตอนที่ผมพ่นนะครับ พ่นนี่เต้นสาม สามเทือ มาหยุดเทือที่สามครับ หยุดจึกเลย บ่เหยียบค้อนอาจารย์อันนี้ก็ เป็นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแหละครับ ที่ ความมั่นว่าวของอกพเนียดที่ว่าผม บ่ได้ใส่ใบพัง ปิดให้มิดชิดนะครับ ปิดบ่ปิดก็ ปิดบ่เหมือนดอกอาจารย์ว่าเราก็ได้ นี่ข้างในคือกันครับนี่ ทำให้นกตื่นกลัวละอาจารย์ให้ ในความรู้สึกของผมนะครับอาจารย์ กับบ่มันความรู้สึกดอกจากประสบการณ์จริงแหละ ที่ไปใส่ ใส่นกครับ เขาร่วมต้นกัน ยังไม่ได้นกนกดอกครับเนี่ยพเนียดลังนี่ครับเป็นอกแต่งอ่ะอกขึ้นรูป อ่า มัน มันก็งามอยู่อาจารย์ในสายตา ของผู้รับพเนียด แต่ว่าก็แล้วแต่อาจารย์ ที่ชื่นชอบบางท่านก็ชอบบางท่านก็บ่ชอบครับผมก็บ่เป็นหยังครับ อ่ามันมีหลายสาเหตุครับ ต่อชาติเมือง นกว่าหวาดกลัวปานใดหรือต่อ อ่า ที่สามารถใส่กับพเนียดที่ อ่า สวยงาม อ่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวผมด้วยครับอาจารย์ <laughs> เอายิ้มจังหน่อยอาจารย์ เป็นความคิดส่วนตัวผมสำหรับพเนียดอ่า ค้อนที่ขึ้นรูปครับ ผมจะเบิ่งชัดเจนอยู่แล้วอาจารย์เปรียบเทียบระหว่างอกธรรมชาติ อ่า สัดส่วนของพเนียดของผมนี่ก็ สิประมาณนี้แหละอาจารย์เพราะว่าอ่า บ่หนีเก่าดอกครับ รูปทรงก็ได้ คือกันครับแต่ว่า เหมือนกันแต่บ่คือกันปานใดนะอาจารย์บางเที่ยมันก็ขาดก็เกินนิดนึง เสียเป๊ะๆเป็นล็อตเดียวกันหรือเป็นต้นแม่พิมพ์เดียวกัน บ่คือครับ อ่ะเบิ่งอันนี้จบแล้วอาจารย์เดี๋ยวเบิ่ง อกธรรมชาติครับสำหรับวันนี้นะครับ อกธรรมชาติครับ นี่ครับ เป็นอก อ่าอกนี่แม่มันเหรอครับเนี่ยแม่มันเป็นไม้ตะโกครับ ไม้ตะโก ไม้ตะโกถือว่าเป็นไม้ที่ เหนียวแล้วครับ ทนทานเหรอครับ อาจารย์ผมว่า ทนทานครับ อ่า อันนี้ พ่นก็ได้ครับบ่พ่นก็ได้ครับอันนี้ ขันมันไม่แห้งก็ พ่นดำด้านนิดนึงครับอาจารย์เนี่ยอ่า ผม ใส่ไม้ตั้งหากหรอกครับเนี่ย อ่า ไม่เห็ดตรงนี้ครับเนี่ยบ่ได้เอาไม้ตะโกเลยครับตัวนี้ กับข้างหลังครับเนี่ย ค้อนข้างในก็ อ่ามีเครือพันน้อยนึงครับเครือพันก็เป็นเครือ สแก ไม่แก่บ้านผมนี่แหละครับสแก ค้อนกับสแกสแกเครือพัน คือพันคักพันเนี่ยแต่พันจนจมแล้วอาจารย์เนี่ยลองใส่เบิ่งนะครับ ขันใส่ อ่า ค้อนนี่ขันเปลี่ยนค้อนดู บ่เป็นก้าวได้อาจารย์ บอกตรงๆว่ามันน่านงามนะนั่นเก่านะครับผม เพิ่งสารด่างแล้วล่ะครับเมื่อกี้นี่ สัดส่วนมันนี่ อันนี้ก็สิเก้าสิบเก้าสิบห้าเส้นครับผม เก้าสิบห้าเส้นขั้นฝ่าตกที่ห้าสิบสามครับสำหรับสำหรับลังนี้ครับเนี่ย ค้อนก็ ครับนิ่มๆบ่หนักดอกครับประมาณเจ็ดแปด เจ็ดแปดขีดครับ ประมาณนี้แหละครับเนี่ย อันนี้ อาจารย์สิเห็นว่ามันสิเป็นห่างๆจักหน่อยครับ ห่างๆครับเนี่ย สาเหตุห่างก็คือว่า อ่า ผมเฝ้าครับ ถือว่าเป็นพะเนียดเฝ้าก็ได้อาจารย์เนี่ย เฝ้าแบบว่าทายถ้ำนะครับอ่า ทายถ้ำ ติดไม้ติดเอ่อนี่แหละครับนี่ คือว่าบ่ห่างนะครับคือเขาร่วมเหยียบเอาลงครับ หรือบ่เขาร่วมแต่ว่ากับบ่คลาดสายตาครับ อ่า บ่อยู่ไกลนกครับ อ่าสำหรับพะเนียด อ่าห่างๆจังซี่ครับ ขันบ้านผมเวลาไปต่อหลายๆคนลง ย่ามกินข้าวผมก็เอาลงมานำครับ บ่เสี่ยงครับ อ่าบ่เสี่ยงคือว่า อ่านกก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับถ้าบ่เอาลงมาเผลอเลอนะครับ บางครั้ง อ่า การกินข้าวก็ใช้เวลาหรือกินอยู่ไกลครับกินอยู่ไกลจากนกครับผมอาจารย์ ระวังครับ ขันถึกแล้วเราเอาขึ้นยากครับ บางตัวลบไปเลยบางตัวก็เป็นปีครับผม อาการถึกแล้ว <laughs> มันมีหลายอาการอยู่ครับเอา บอกประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวให้เบิ้งชัดเจนเลยครับเอา อ่า กล้องลงมาเบิ้งคักๆเลยครับแล้วขึ้นขั้นฟาดให้เบิ้งเลย อ่ะผมขึ้นไว้ก่อนก็ได้อาจารย์ ขึ้นขั้นฟาดไว้ก่อนครับ ผม ขึ้นทั้งสองหลังครับ ขึ้นขั้นฟาด อาจารย์ บ่ได้ผมบ่ได้เอาว่างผมว่างกับพื้นนะครับขออนุญาตว่างกับพื้นเลยอาจารย์เอามันจังตัดกับ สีของพะเนียดครับสีได้เห็นชัดเจนครับผม อันนี้เป็นโอ๊กอ่า ไม้ ที่ว่าตกแต่งขึ้นมาครับเนี่ย อ่าประมาณนี้แหละครับเนี่ย ขนาดผม อ่าขูดแลกเกอร์ว่าก็ยัง เป็นมันๆว้าวอยู่ครับ เอากันใส่ไปหรือ ถูกฟ้าฝนลมน้ำ ก็ตามอายุการใช้งานมันก็อาจจะนั่นครับ ถือว่าช่วงนี้ นกไก่ซีซีเหยียบยากครับเหยียบนกจะเหยียบยากแหละครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ประมาณนี้แหละครับผมเนี่ย <coughs> นี่แหละครับ เอ่อ ลั่นกันฟาดเอ่อใส่ดินบ่ได้ได้อาจารย์เดี๋ยว เอ่อได้จะขาดครับ เพราะว่าได้กระทบกับก้อนหินนะเอา และ สปริงก็ถือว่าแข็งแรงแล้วครับ เอาผ่านไปครับ อ่านี่เป็นโอกธรรมชาติที่ผมเฮ็ดขึ้นมามื้อนี้แหละครับ <coughs> สองมืออาจารย์ ลังเนี่ย กับ สองมือกับบ่เต็มนะครับ <coughs> สัดส่วนก็ประมาณนี้แหละครับผม การใส่ พะเนียดเครือเขาพัดเครือพันธุ์จังซี่นะครับ คันใส่ พุ่มที่มีเครือก็ดีครับ สิได้ สิได้อัน กลมกลืนนะครับ อุ้มที่ว่ามีเครือมีหยัง ใส่พุ่มก็ได้ครับ บ้านผมเอิ้นอุ้มนั่นแหละครับ ครับ คันใส่ หล่นๆแต่มันก็บ่ค่อยนั่นปานใดครับ วิธีการใส่ ของผมว่า อันนี้เก้าได้อาจารย์นี่เก้าครับ เก้านี่สามารถพรางตาได้ดีอยู่ครับเป็นเก้าบ่เด่นครับเป็นเก้าเล็กครับผม เก้าเล็ก พ่นการพ่นน้ำด้านของผมนี่ผมบ่ได้ว่าพ่นบ่บรรยาบรรย่างเลยครับพ่นบางๆครับบางๆมองได้เข้ม กระดาษทรายรูปออกครับมองได้สีเข้มๆครับ อาจารย์ คิดเห็นว่าอย่างไรก็ประมาณนี้แหละครับที่ว่าผม อธิบายฟัง ตามที่ผม เรียนรู้หรือเข้าใจมานะเรียนรู้ละจากประสบการณ์ อันนี้ก็หมานครับแนวนี้ ธรรมชาติดีครับ หมานทั้งพะเนียดทั้งนกอะไรอาจารย์ที่หมานแต่พะเนียดก็บ่ใช่ครับ หมานแต่พะเนียดก็บ่ใช่นกตัวละครับสำคัญ อันดับหนึ่งครับ สอง นั่นแหละที่ผมบอกไปแล้วครับที่คลิปแรก สวยงามครับ เอ่อสำหรับบักหอยนี่ ผมกับพ่นอยู่ครับมันหนึ่งไม่ไหม้เนาะพ่นไม่บักหอยหรือ กระป๋องก็ได้ครับกระป๋องยาวใหญ่ ที่สะดุดตาครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ครับ ขึ้นที่อยู่กับพื้นที่อยู่สิว่างบักหอยยังได บ่ให้มันเด่นนะครับหรือใส่บักหอยน้อยน้อย น้อยใหญ่ก็เด่นหลายครับ เลือกเอาหอยที่เก่าๆก็ได้ครับที่เขา เก่าๆ ตัวนี้ก็สิใส่งามอยู่ครับบักหอย เลือกหน่วยที่เหมาะละครับ อย่า สำหรับหอยว่าอาจารย์ รุ่นกลางก็ได้ครับ หรือน้อยลงก็ได้ครับผม เป็น น้ำ อาหารครับ อาจารย์ต่อหมดเมื่อ เอา ก็มีประมาณนี้แหละอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวผม สิรีวิวให้เบิ่งอยู่ครับอาจารย์สำหรับ พะเนียดหลังต่อไปเรื่อยๆแล้วครับ มีจุดใดที่ผมสามารถอธิบายได้หรือเข้าใจหรือ ประสบการณ์ก็สิมาเล่าให้ฟังครับ มาเว้าให้ฟังนะครับ เป็นส่วนเล็กๆครับ ส่วนเล็กๆที่ประสบพบเจอมาอาจารย์ทุกท่าน พะเนียดก็ เรื่อยๆครับขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ เอาพะเนียดช่างต๋อยไปใส่ครับ การตอบรับดีอยู่ครับดีระดับหนึ่งอยู่ครับผมอาจารย์ ฝากอาจารย์ทุกท่านแหละครับซอย ติดตาม ช่องช่างต๋อยนกเขาใหญ่ตาฝั่งพอง ซอยแช่ซอยหยังอาจารย์ เพื่อจะได้ เฮ็ดคลิปให้อาจารย์ทุกท่านเบิ่งครับ เบิ่งเพื่อนๆครับผม บางครั้งก็ได้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สีไว้ประมาณนี้ครับ แรงๆครับ เป็นสีครึมๆครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแหละครับที่ติดตามรับชมครับซอยกดแชร์ติดตามช่างต๋อยน้ำในเด้อน้ำในเด้อครับ อ่าอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม